ตัดสินใจมารักษาเพราะว่าไม่อยากทรมานแล้วก็ไม่อยากผ่าตัดพอมาแล้วมันมันหายจริง อาการมันดีขึ้น ชื่อนุชค่ะ มาจากนครนายกนะคะ ตอนแรกอ่ะเดินไม่ได้เลยค่ะ อาการเข่าเสื่อมไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม หมอที่โรงพยาบาล แล้วมันผ่าตัดไม่ได้ อายุยังไม่ถึง ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เดินก็ไม่ได้ ต้องให้แฟนทำให้ทุกอย่างเลยทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ย มาเจอเพจของ BoneFit Clinic เขาบอกว่ารักษาโดยการไม่ต้องผ่าตัด เอาเกล็ดเลือดไปปั่นแล้วมาฉีดเข้า ก็เลยสนใจ ตัดสินใจมารักษาเพราะว่าไม่อยากทรมานแล้วก็ไม่อยากผ่าตัด พอมาแล้วมันมันหายจริง อาการมันดีขึ้นทำเข็มแรกก็เริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนดีขึ้นน่ะ ดีขึ้นตามระยะระยะเวลา ครั้งที่สองมาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ครั้งที่สามมาก็ดีขึ้นเดินได้โดยไม่ต้องใช้ walker เลย มาได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน หายเราจะได้สบาย ทุกคนพูดจาดีมาก ทุกคนนิสัยดีหมดทุกคนเลย พูดจาดีค่ะ ต้อนรับดี